迷わずに今夢中だらけの世界をその手で打ち放て。
ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าว <laughs> แม่ต้นมะพร้าวนี่สวยจริงๆเลยนะฮะ ต้องถ่ายรูปไว้ก่อน อุ้ยใกล้ไป เยี่ยม โอเค อุ้ยรถสีแดง สวยจิ้มเลยนะฮะ อุ้ยลืมเปิดรายการ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Far Cry นะฮะ ร้องไห้อย่างไกลห่าง part ที่ 5 แล้วฮะ โอ้โห กลิ่นปากนี่ออกจังเลย ในสุดก็มาถึงตอนที่ 5 จนได้นะฮะ ก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้นะฮะ ก็ขออภัยนิดนึงเรื่องของ การทำคลิปหรืออะไรด้วยนะฮะ ก็โปรดขอร้องว่าอย่าเพิ่งดราม่าหรืออะไรก็ตามนะฮะ ว่าคลิปผมไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ก็มันแล้วแต่ความสามารถของบุคคลนะ ว่าไม่ได้หรอกว่าใครดีไม่ดี คุณอาจจะไปดูของคุณฮาร์ดล็อกเกอร์มาแล้วก็ มาดูของผมก็อย่าไปเปรียบเทียบแล้วกัน ก็ ดูของใครของมันแล้วกัน ง่ายดี เอาละครับ ภารกิจนี้รู้สึกว่าจะบอกว่า เพิ่ง เคลียร์เสือดาวไป2ตัวนะ แล้วก็วิมันจะมีจุดตรงนี้ให้ไป บอกก่อนนะว่าเราเพิ่ง เคลียร์ Radio Tower ไปแล้ว แล้วก็ อะไรอ่ะ ยึดค่ายไปเมื่อกี้เอง ผมลืมไปเมื่อกี้เองก็เราเพิ่งมาอัด โอเคครับ <laughs> เสียงมันดังนิดนึง เฮ้ยมีรถ ต้องรีบซื้อนะฮะ เดี๋ยวแม่งหมด มุกหาอะไรก็ไม่รู้ เป็นว่าเราไปไหนดี ไปภารกิจเลยหรือไหม เดี๋ยวเช็ครอบนึงก่อนไม่ช่างไม่มั่นใจ มีแพ้ด้วย แล้วก็วิมีเพชรไปเอาเพชรก่อน เพชรบ่อเพชรบ่อเพชรบ่อ บ่อแล้วเพชรยิงทำไมเนี่ยอู้ขออภัยนะปืนลั่น ไม่อยากจะบอกหรอกปืนมันลั่นโอ้ขับงี้ขับงี้ จะบอกว่าสไตล์การขับรถของเจสันนี่มัน โอ้ กูเลินลงดีกว่าวะง่ายกว่าเยอะ โอ้ถ้าจะลำบากขนาดนี้นะไม่เอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแม่งเปลืองระเบิด เป็นว่าเราเดินไปก็ได้นะฮะ ผมเพิ่งดูอะไรมาไม่รู้นะวิสมุนไพร เก็บบอเก็บก่อน ไว้ครับวิควาย ควายเต็มเลย มานี่มันดงอะไรเนี่ย ดงควายนะฮะวิ เขาเป็นไรน่ะ โอ้โห โอ้โหมีเสียงเสือมีเสียงเสือเสือบอเสือบอมันไปอยู่ในบริษัทปูนโอ้โห เสืออยู่ไหนอยู่ไหน ไหนบอโอ้โหเต็มเลยว้าวยายาอ้อ ไอเสือ ไอเสือตายละ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเรียบร้อย ช่วยอยู่ช่วยอยู่ลูกหมดอีก โอ้ มาเป็นกองทัพเลยมาเป็นกองทัพเลยกองทัพบอก ตายนะเขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินนะฮะ แม่ เราก็นะ ควรยืนไว้อะไรดีไหมไม่เอาดีกว่า ปล้นแม่งเลยนี่คือวิธีของคนนะฮะวิธีของคนก็คือเราต้องปล้นนะฮะ มึงเพิ่งมาในตอนนี้เนี่ย ลงไปเอาเนื้อสัตว์ก่อนเนื้อ เนื้อชิ้นดีเนื้อชั้นดีโอ้โหเนื้อนี่หายากมาก ไทเกอร์สตองสวัสดีเพ่รู้สึกว่าพี่จะหล่อขึ้นทุกวันนะเนี่ยหน้ามึงนี่เหมือนกันหมดทุกคนเลยป่ะเนี่ยลีกหน่อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ขอโทษมือไปโดน อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาโอ้โหอุ้ยรุนแรงรุนแรง ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วขอโทษขอโทษ เฮ้ย เกิดแค้นเกินโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำ <laughs> ไปก็ได้วะแม่ง รุนแรง อู้ อ่ะฮะเราไปภารกิจเลยดีกว่าก่อนอื่นต้องหารถก่อนนะเนี่ยไม่มีรถแล้วมัน ควายขนาดแท้เนาะไม่เอาดีกว่าเราไม่แล่เนื้อควายนะฮะ ควายเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณกับพวกเรามากนะฮะ เฉพาะในประเทศเรานะ <laughs> วิรถนี่เจอละ ไม่ลืมที่จะขึ้นรถ ไปบึ้น ไปเลยอู้วิธีการขับรถคือผมทางตรงคือทางที่ดีสุดใช่ไหม คำตอบเลยไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อย่างเงี้ย โอ้ โอ้ โอ้โหข้างหลังนี่บอกให้รู้เลยบอกให้รู้เลยว่าข้างหลังนี่พังแล้ว ไปภารกิจเลยดีกว่าแต่เพลงอะไรเนี่ย ฟังแล้วไม่อยากอยู่ชาวเกาะเลยกะทิชาวเกาะโอ้โหจอแตกโอ้โห เยี่ยมเลยนะฮะ โอ้ยเสื้อแดงพวกเสื้อแดงโอ้อย่าพี่เบรกไม่ทัน ขับรถไม่เป็นนะโอ้นี่บอกให้รู้ว่าผมขับรถไม่เป็นโอ้โหแม่ง ละเอียดละอ่อนจริงเลยไปละ พวกเสื้อแดงเอาอะไรมาฮะไม่มีประโยชน์กากดีๆนี่เอง โอ้โหเสื้อแดงเต็มเลย พี่ขอฝ่าทางหน่อย รถเบรกแตกช่วยด้วยเล็กหน่อยโอ้ โทษทีพี่รถเบรกแตก วิเสื้อแดงแล้วเสื้อแดงบอเสื้อแดงบอโอ้ยหลบหน่อยโอ้โอ้โหโอ้โหขอโทษทีพี่โอ้โหลอยเลย ผมแม่งลอยเลยว่ะเฮ้ยค่ายนี้ค่อยยึดแล้วกันโอเค แดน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 โอ้โหภารกิจไกลมาก เอาอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่นู่นเลยแล้วเราอ่ะ อ้อมไกลเลยโอเคไม่เป็นไรไกลแค่ไหนก็คือใกล้นะฮะ อย่างที่พี่เกสโนวาได้กล่าวไว้ โอเค เกี่ยวไหมเนี่ยโอเค ไปต่อโอ้โหสมุนไพรเต็มเลยแถวนี้อันนี้มันแหล่งอุดมสมบูรณ์ชัดๆเลยเนี่ย โอ้โหรถอ้อ อ้อ อ้อ โอ้โหชนแม่งหมดเลย ไปแล้วโอ้โหควันขึ้นเลยอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะฮะที่รู้ว่ารถมีคนเช็คประสิทธิภาพแค่ไหนว่าราคารถควรจะสุดยอดจริงๆนะฮะ ไปเลยกูให้สละ มองหน้ามองหน้าอะไรเอาสิเอาสิเอาสิเอาบ่อเอาบ่อ อะไรอะไรอะไรไปดิเอาสิ บึ้มไปแล้ว อย่าชนดิเฮ้ยโอ้โห เอา อะไรอะไรเอาดิ มึงลงมาลงมาไอทิศ ไอทิศลงมาไอทิศมึงจะลงไม่ลงมึงจะลงไม่ลงมึงจะลงไม่ลง ลงไม่ลงลงไม่ลง นะลงไม่ลงลงไม่ลงอ่ะกูแถม ลงไม่ลงลงไม่ลง อะไรอะไร เอาเลยจะไฟกับ sniper ก็เอามา แม่ ทำได้แค่นี้บ่ โถ่เอ้ยโดของกันแล้วกัน อ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs> ติดเลน <laughs> อู้ทุเรศ ชักลูกโอเคไปตรงนั้นเลยแล้วกัน โอ้โหปืนหมดแม็กเลยล่อสักหมดแม็กเลยโอ้โห magazine โอ้โหควันขึ้นเลยนั่นน่ะ <laughs> โอเคไปดีกว่านะฮะจุดภารกิจเราอยู่ตรงนั้นนะฮะสงสัยคงได้ตัด part เยอะแยะแน่ดูเลยเนี่ย เพราะว่าเรา ถ่ายสด <laughs> ถ่ายไปเยอะไม่ใช่หรอก ขึ้นรถคันนี้ ยืมรถหน่อยนะครับไปดิ โอเค เฮ้ยมีเพชรด้วย เพชรบันไดย่าแต่ไม่เอาครับเต็มแล้วไป ไปทางนี้นะโอเค แหมขับรถแล้วมันสบายใจจิมๆนะฮะ เฮ้ยเคละโอ้โหค่ายอะไรเนี่ย สวัสดีพี่ผมหลงทางอะมาผิดค่ายเอาโทษทีอ๋อโอ้โห มากันนี่ไม่เป็นไงโอ้โห โอ้โหมันเยอะเลยต้อนรับกูอย่างดีเชียว ดีบอดีบอโอ้โหแม่งไม่น่าเชื่อว่าได้ยึดค่าย แม่งเติมเพื่อนมาเลยเรียกเพื่อนมาเลยนะเนี่ยโอ้โหแอบก่อนละ อะไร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 เก็บโหมีเสือด้วยเสือบอเสือบอ เอ้ยเวนโอ้โหข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหลูกก็หมดอะไรก็หมดเป็นใจจริงเจง เป็นใจเจมเจม เป็นใจเจมเจมโอ้โหเต็มหน้าเลย ปนปืนก่อนปนปืนก่อน SGB เวทอะไรเนี่ยเอาให้หมดนั่นแหละ มีเสือมาจากไหนโอ้โห มาเธอฟาเกอร์โอ้โห โอ้พี่เสือตาช้างโอ้โหระเบิด พี่เสืออ้าวไปซะงั้น พี่เสือไปซะแล้วโอ้โหไปง่ายเหลือเกิน เอาบ่อเอาบ่อเอาบ่อ ไอ้เสื้อแดงเกลียดมึงมาก ขยันโอ้ปาระเบิดจริงๆมึงรวยกับระเบิดกันได้ไงฮะพ่อมันเป็นนักผลิตระเบิดเหรอ โอ้ไปแล้วโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เนี่ยของขวัญจากปีใหม่ ซันต้าส่งให้ถึงที่ อะไรโอ้โหโอ้เอาสิเอาสิ ตายซะโอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เอาแอบมาดิเอาแอบมา เงาไงเงาไงไอตัวนั้นไอตัวนั้นเจ้าไงเจ้าไง ปืนกลกูสู้ปืนกลกูสู้นะ ไปแล้วโอ้โห โอ้แอบไม่ใช่ฟันโอ้ โหมา เจสันมึงจะไม่น่าเชื่อว่าบุกได้ขนาดนี้ reload reload เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันยิงเป็นนัดเลย โอ้ดูมันยิงดูมันยิงโอ้โหเก็บ เอาสิเอาสิโอ้โหโอ้โหกรีดกรีดกรีดเหรอกรีดไม่ต้องเชียร์ครับกูเป็นคนดังครับไม่ต้องกรีด ไม่ต้องกรีดครับเจอกูไม่ต้องกรีด กูเป็นคนดังอยู่แล้ว กูดังมากเลยในหมู่ยิงเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้โหปึ๊บโอ้โหแอบมานี่โอ้เอาสิระยะประชิดกูยิง ระยะประชิดกูยิงโอ้โหเยอะมาก fuck มึง fuck you ดิก่อน เพื่อนเล่นมึงเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอ เพื่อนเล่นมึงบอกเพื่อนเล่นมึงเหรอ โอ้โหยิงแม่นยิงแม่นนี่รู้เลยว่ายิงปืนมาเก่งเหมือนกันเก่งเหมือนกันเนี่ยเราอะโอ้โหแอบ เก็บปืนโอ้โหได้15นัดขอบคุณครับแหมยังดีก็ยังให้เราเนาะ ฮะโอ้โอ้โอ้ everybody โอ้โหเยอะเยอะเยอะเฮ้ยปิดสัญญาณก่อนปิดสัญญาณก่อนเดี๋ยวแม่งรู้ปิดรู้ นั่นแหละ เยี่ยมจน เยี่ยมจน เฮ้ยยังไงยังไง ยังไม่เคลียร์นะพวกมึงอะยังไม่เคลียร์กันเลย เคลียร์จะเอาไม่ โอ้โหแอบโอ้โหโอ้ระยะประชิดระยะประชิดระยะประชิดต้องแจกโอ้ โหเดี๋ยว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  เดี๋ยว กูจะมีอะไรให้เท่ๆเลยขอเท่ๆเลยโอ้โหหน้าสะบัดหน้าสะบัดเลยติดสะบัดติดสายหน้าติดสายหน้า เฮ้ยชักลุกเอ้ย นั่นแหละโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหยิงโคตรแรงเลย โอ้ยเดี๋ยว เอาไงเอาไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้ตัวดีนะครับเอาเอ้ยแอบอยู่เหรอแอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอไอ้เวนเอ้ย summer bitch วู้ เอาเข้าไปข้างในดีกว่า แม่งยิงโคตรมันเลยให้มันทำอะไรวะอาวุธเหรอ เอ้ย เอ้ยอ้าวลงทำไมวะ อ้าวขึ้นนี้ เยี่ยมเปิด โอ้โห C4 เหรอ เวละ ยังไงติดตั้งโอ้โห โอ้โห โอ้ออกง่ายออกง่ายเร็ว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 ไปแล้วไปแล้วโอ้ระเบิดอย่าพี่ถอยก่อนระเบิดระเบิดพี่มันอันตรายมันอันตรายอุ้ยมันอันตรายไปแล้วไปแล้ว ปิดติดโอ้โหบึ้ม ไปแล้วพี่โอ้โห อุ้ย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  ไม่ต้องชมครับมาระเบิดค่ายครับไม่ได้มาเที่ยวครับไปละ <laughs> โอเคเอามีสองนัดกูสู้วะมา ไปไหนเอา เฮ้ยโอ้โหมาเป็นกองกำลังเลย มาเป็นกองกำลังเลย ระเบิดเฮ้ยระเบิดไฟเฮ้ยนี่ก็ได้อะ Happy birthday Happy birthday to you นัดหนึ่งก็ยังเอาโอ้โหลูกซองลูกซองมาจากไหนลูกซองโอ้โหยิงยิงยิงโอ้โหเฮ้ยโอ้โห take down ใกล้ๆด้วยเมื่อกี้ อ๋อเอาสิโถเอ้ยได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอโอ้โหมาได้แค่นี้มาจริงๆครับเยอะจริงๆมาเยอะจริงๆมาเยอะทางไหน มาเยอะอะไรนักหนา ชักลูกเลยดูสิจะมากี่คน ดูสิมันจะมาอีกไหม อ๋อเอาของก่อน เยี่ยม เอาของกันนะครับ โอ้เสร็จสิ้น เจสันทำงานดีเหมือนกับเราเนี่ยฮะ ผมว่าเพื่อนคงน่าจะภูมิใจนะ
The radio said Voss was recording ransom videos of PC.
ฉัน ได้วิทยุจากเวสลีมาแล้วแล้วก็ติดต่อมาแล้วด้วย PC ใครว่า PC ไม่รู้จัก เดี๋ยวเก็บของก็แล้วกัน
Got it.
ต้องปล้นขออภัยนะฮะพอดีเปิด Garena Talk ไว้เนี่ยฮะก็อย่างที่รู้ ปืนเฮียอะไรเนี่ย <laughs> 30 นัดกูก็เก็บ พอเส้นแบ็คแบงอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกช่างแม่ง เอาละฮะก็โอ้โหบุกค่ายแบบตะลุยตะลานจริง แหม มันเจียมจริงนะฮะคือจะบอกไว้ก่อนว่าผมเล่นไปแล้วนะฮะโอ้โหเพชรตึมเลยมึงบอลเพชร ผมจะบอกว่าผมเปิดเสามาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่ค่ายนี้แล้วกันเท่าที่เห็นนะ นี่เพราะผมเล็งไว้นานแล้วเป็นค่ายทะเล ก็หนึ่งขอตัดฉากแป๊บนึงนะฮะขอเก็บของกันนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ ฐานนะฮะบ๊ายบาย โอเคครับเราก็มาถึงค่ายนรกส้นตีนนี่แล้วฮะขออภัยที่ทำนานไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าเราต้อง stealth ป่ะวะไม่ต้อง เราจะต้องโอ้ยชน part 5นะฮะ เนื่องจากว่าผมยึด เสาอากาศเสาอะไรมาแล้วใช่ไหมก็เลยไม่จะไป บุ๊บ จะไปว่ายน้ำเล่นทำไมเนี่ยเจสัน โอ้รู้สึกเหมือนจะพังด้วยแหละ โอ้ย ขึ้นเลยดีกว่า มาขึ้นไม่ขึ้นอีกโอเคอ๋อนี่ก็ได้ โอ้ติด โอเค โอ้ยเราจะมายึดสันตรงนี้เอ้ยยึดฐานตรงนี้ เนี่ยฐานนี้ที่ผมติ๊กไว้นะฮะแล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปอีกภารกิจหนึ่งแล้วกันนะ ก็ สำรวจก่อนสำรวจมีของมี เยี่ยมโอเคเมื่อกี้เพิ่งถ่ายแล้วก็รู้สึกผมไปปล้นเสานี้ผมจะได้ปืนนี้มาด้วยนะคือ sniper รุ่นนี้นี่เอง เพิ่งปลดล็อกได้จากเสาที่แล้วนะฮะเสาที่ผมไปเล่นมาแล้วก็ไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้ให้ดู ก็ขออภัยด้วยที่ว่าอัดไปเล่นไปก่อนแล้วอัดมา <laughs> แล้วเพิ่งมาเล่น ก็ใจร้อนนะฮะเป็นคนที่แบบ อยากรู้เนื้อเรื่อง Far Cry เร็วๆไงก็เลย รีบไปหน่อยโอเค ตอนนี้ เอาไปยาดองโอเคเราจะบุกค่ายเล็กๆกันนะฮะเพื่อที่จะไปภารกิจอีกภารกิจอีก คุณเห็นอะไรไหม เตรียม snipe ก่อนเลย นายที่หนึ่ง ได้เวลา เป่าหัว snipe เอาแม่งรู้แล้วแม่งรู้แล้ว sniper เอาต้องแอบต้องแอบนะฮะโอเคทำไมต้องทำเสียงจิ้งจกเนี่ย โอเคนะเราจะไปเป็นแบบเงียบๆนะฮะ เงียบจริงปะวะ เหมือนแม่งเห็นวะ จริงๆนะ เรามือ sniper นะฮะเราต้องเก็บดีๆวิตัวอีกตัว มันสวยงามจริงๆนะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห เอาเห็นบอกเห็นบอกโอ้ยแม่งเห็นแล้วแม่งเห็นแล้ว โอ้ยอะไรอะไรหัวเราะหัวเราะหัวเราะมากูสู้อะไรกูไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหดีที่เก็บ sniper ไว้เก็บ sniper ไว้ก่อน ปุ๊บแอบแอบแอบโอ้ยจุ๊บ มึงเฟี้ยงหาใครอ่ะกูอยากรู้ มึงเฟี้ยงหาใครเฟี้ยงโอ้ยข้างหลังข้างหลังมึงเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ สบาไม่เห็นสบาไม่เห็น take down แม่งเลยโง่ดีนะ โง่หลายก็ตายซะโอ้โหสำเร็จแล้ว แม่มันยึดฐานดีจริงๆนะฮะ โอ้ยแค่นี้เองเหรอวะโอ้ไอเราก็ลุ้นตั้งนานปะโถเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ Far Cry part ที่ 5 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ พวกมึงเพิ่งมาไงเนี่ยกูยึดเสร็จแล้วเพิ่งมาเดี๋ยวกูโดนเรือมึงเลยเนี่ยฮะ เรือใหญ่นะเราอะ เรือใหญ่นะเราอะฮะโดดยึงๆแม่งเลย เรายึดฐานได้อีกฐานหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โหเป็นฐานที่อยู่ใกล้ภารกิจพอดีเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวภารกิจที่ 6 ผมจะไปยึดเสาให้คุณดูนะฮะ Radio Tower ตรงนี้นะโอเค ก็สำหรับ part 5 ก็ Far Cry ร้องไห้อย่างไกลห่างไว้จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เจอปืนครับ ไปล่าเนื้อหมูก่อนนะ หิวมากเลยตอนนี้ บ๊ายบาย ฉลองก่อน ปิดคลิป ไปแล้ว เย้ บ๊ายบายครับ ลงทะเลแล้วนะ ว้าว บุ๋ม สวยงามจิมๆเลยนะแมงกะพรุนเนี่ย เยี่ยมจด
羽を伸ばして軽やかに行ったり来たり Just make me feel so good.